คุณเคยสงสัยไหมว่าการเดินทางบนเครื่องบินธรรมดา อาจกลายเป็นเหตุการณ์ที่ไม่มีใครคาดคิด น้ำตาไหลบนใบหน้าของพระภิกษุ ตำรวจเข้าควบคุมตัวเขากลางเที่ยวบิน ผู้โดยสารทั้งหมดช็อกและไม่กล้าแม้แต่จะหายใจ เหตุการณ์นี้จะจบลงอย่างไร และความลับที่ถูกซ่อนไว้จะถูกเปิดเผยหรือไม่ คุณต้องดูจนจบเพื่อค้นหาคำตอบ น้ำตาไหลลงบนแก้มของพระภิกษุ สายตาของเขาจ้องออกไปนอกหน้าต่างเครื่องบิน เมฆสีขาวปะทะแสงแดดยามบ่าย เสียงเครื่องยนต์ดังก้องรอบตัว แต่ความสงบที่ควรจะมีกลับสั่นคลอน ผู้โดยสารรอบตัวเริ่มเหลียวมอง ความตึงเครียดแผ่ซ่านไปในห้องโดยสาร รอยยิ้มของใครบางคนหายไปทันทีที่เห็นเหตุการณ์ มือของพระสั่นเล็กน้อย หัวใจเต้นแรงขึ้นตามจังหวะเสียงก้าวเข้ามา ตำรวจปรากฏตัวกลางทางเดิน เครื่องแบบสีน้ำเงินตัดกับแสงสว่างที่ส่องเข้ามา คำสั่งถูกส่งออกมาอย่างเข้มงวด พระภิกษุหันไปมองผู้โดยสาร ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความสับสนและหวาดกลัว เสียงเครื่องบินยังคงดัง แต่เหมือนทุกสิ่งรอบตัวหยุดนิ่ง มือของเขาถูกจับแน่น โลกทั้งโลกของพระเหมือนถูกบีบอัดอยู่ในห้องแคบนี้ ผู้โดยสารก้มหน้ามองไม่กล้าสบตา อากาศหนาวเย็นแต่ความร้อนกลับแผ่ขึ้นจากใจ น้ำตายังคงไหล และเสียงหัวใจเต้นดังขึ้นทุกวินาที ความกลัวผสมกับความอับอาย ไม่มีใครกล้าพูดอะไร ทุกคนรอคอยสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไป พระภิกษุหันหน้ามองหน้าต่าง ท้องฟ้ากว้างใหญ่เหมือนไม่มีที่สิ้นสุด แต่เขารู้สึกถูกจำกัดอยู่ในกรงอากาศ ความเงียบกลืนกินทุกคำพูด สายตาของตำรวจจับจ้องเขาอย่างไม่ลดละ เสียงสัญญาณเตือนจากนักบินก้องเข้ามาอีกครั้ง ร่างของพระถูกพาไปกลางทางเดิน ผู้โดยสารขยับตัวไปทางอื่น ความหวาดกลัวและความสงสัยปกคลุมทุกคน เครื่องบินยังคงบินอยู่ แต่บรรยากาศเต็มไปด้วยความตึงเครียด และน้ำตาของพระภิกษุเป็นเครื่องเตือนใจถึงสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิด พระภิกษุถูกพาตัวลงจากที่นั่ง เสียงรองเท้าบนพื้นเหล็กดังก้อง ผู้โดยสารเงียบสนิท แม้แต่เด็กเล็กยังเริ่มสงสัย กลิ่นน้ำยาฆ่าเชื้อและอากาศเย็นจากเครื่องปรับอากาศทำให้หัวใจเต้นแรงขึ้น ตำรวจพูดคุยกับพระด้วยน้ำเสียงเข้ม พระภิกษุพยักหน้าอย่างอ่อนแรง มือของเขาสั่นราวกับใบไม้ในสายลม น้ำตายังคงไหลไม่หยุด และเสียงหัวใจดังก้องในหูเขาเอง ร่างของพระถูกพาไปที่ประตูห้องนักบิน ผู้โดยสารต่างส่งสายตาเต็มไปด้วยความประหลาดใจ บางคนกุมปากไม่ให้ส่งเสียง บางคนจับมือถือถ่ายภาพแต่กลัวการเคลื่อนไหว พระหันมามองหน้าต่างอีกครั้ง ฟ้าไกลเหมือนไร้จุดสิ้นสุด แต่เขารู้สึกว่าตัวเองอยู่ในกรงเหล็ก ไม่มีใครพูดอะไร ทุกคำถามถูกกลืนหายไปกับความเงียบ เสียงประกาศจากนักบินเข้ามา ขอความร่วมมือทุกคนให้นั่งอยู่กับที่ แต่ใจของผู้โดยสารทุกคนเต้นแรง และความตึงเครียดพุ่งขึ้นสูงสุด พระภิกษุถูกพาตัวผ่านทางเดิน รอยน้ำตาเปื้อนใบหน้าสะท้อนแสงไฟ ผู้โดยสารเริ่มกระซิบเบา หาหะ สายตาทุกคู่จับจ้องไปที่เขา ความรู้สึกอึดอัดและไม่สบายใจปกคลุมทั่วห้องโดยสาร เสียงลมหายใจของพระดังชัดขึ้น และในวินาทีต่อมา ความเงียบถูกทำลายด้วยเสียงสัญญาณเตือนที่ดังขึ้นอีกครั้ง สายตาของพระจับจ้องไปข้างหน้า แต่ไม่เห็นใครตอบสนอง และในใจเขารู้ว่า ทุกสิ่งกำลังเปลี่ยนไปตลอดกาล เสียงสัญญาณเตือนก้องทั่วห้องโดยสาร ผู้โดยสารทุกคนก้มตัวลงตามคำสั่ง หัวใจของพระภิกษุเต้นแรง เหมือนทุกจังหวะของโลกถูกย้ำซ้ำ สายตาของเขาจับจ้องไปที่ประตูนักบิน ตำรวจยกมือให้เขาเดินไปตามทาง ร่างของพระสั่นเล็กน้อย น้ำตายังคงไหลอย่างไม่หยุด อากาศเย็นจากเครื่องปรับอากาศสัมผัสกับแก้มเปียกชื้น เหมือนโลกทั้งโลกหยุดนิ่งรอบตัวเขา ผู้โดยสารหลายคนเริ่มกังวล บางคนล้วงกระเป๋าหยิบโทรศัพท์ แต่ก็ลังเลไม่กล้าเคลื่อนไหว เสียงกระซิบกระซาบแผ่วเบา ความไม่แน่นอนปกคลุมทุกคน พระภิกษุพยายามหายใจลึก หาหะ แต่ทุกลมหายใจเหมือนถูกกดทับ เสียงหัวใจดังชัดในหู มือที่กุมชายจีวรแน่น ร่างของเขาเหมือนถูกแช่แข็งในช่วงเวลา ตำรวจนำเขาไปถึงประตูห้องนักบิน ประตูปิดตัวลงเบา หาหะ แสงไฟในห้องนักบินส่องออกมาเพียงนิด เสียงเครื่องบินยังคงดังก้อง แต่เหมือนทุกสิ่งรอบตัวหยุดนิ่ง นักบินหันมามองพระภิกษุ สายตาของเขาเข้ม แต่ไม่แสดงอารมณ์ใด หาหะ พระภิกษุพยักหน้าอย่างอ่อนแรง น้ำตาไหลลงมาบนมือที่กุมจีวร และหัวใจยังเต้นแรงไม่หยุด ผู้โดยสารทุกคนเริ่มกระสับกระส่าย ความเงียบถูกทำลายด้วยเสียงลมหายใจและกระซิบ บางคนกุมปากไม่ให้ส่งเสียง บางคนพยายามมองผ่านที่นั่งแต่ไม่กล้าเคลื่อนไหว อากาศหนาวเย็นแผ่ซ่าน แต่ความตึงเครียดกลับร้อนแรงขึ้นทุกวินาที ตำรวจสั่งให้พระภิกษุยืนตรงกลางทางเดิน สายตาของเขาจับจ้องไปข้างหน้า ทุกก้าวของเขาดูเหมือนยาวนานหลายวินาที ร่างของเขาสั่นและน้ำตายังคงไหล ผู้โดยสารไม่กล้าสบตา ความรู้สึกสับสนและกลัวปกคลุมทุกคน เสียงประกาศจากนักบินเข้ามา ขอให้ผู้โดยสารทุกคนนั่งอยู่กับที่ และไม่ให้ลุกเดินไปไหน แต่บรรยากาศในห้องโดยสารเต็มไปด้วยความตึงเครียด ทุกคนเฝ้าดูเหตุการณ์อย่างระแวดระวัง และน้ำตาของพระภิกษุเป็นเครื่องเตือนใจถึงสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิด พระภิกษุถูกนำไปที่เก้าอี้ใกล้ทางออกฉุกเฉิน เขานั่งลงอย่างเงียบ หาหะ มือสั่นและจีวรถูกบีบแน่น ความอับอายและความกลัวปกคลุมทั่วร่าง สายตาของผู้โดยสารหลายคู่จับจ้องเขา แต่ไม่มีใครกล้าส่งเสียง เสียงเครื่องบินยังคงดังก้อง แต่เหมือนทุกสิ่งรอบตัวหยุดนิ่ง หัวใจของพระเต้นแรง และน้ำตายังคงไหลลงบนจีวร เขารู้สึกเหมือนโลกทั้งโลกกำลังพังทลาย ทุกสิ่งรอบตัวเขาเหมือนหมุนช้า หาหะ ตำรวจยืนข้าง หาหะ สังเกตทุกการเคลื่อนไหว พระภิกษุพยายามหายใจลึก แต่ทุกลมหายใจเหมือนถูกกดทับ มือสั่นและร่างสั่นเล็กน้อย น้ำตายังคงไหลไม่หยุด ผู้โดยสารเริ่มกระซิบกระซาบ ความสงสัยและความกังวลปกคลุมทุกคน บางคนหยิบมือถือแต่ไม่กล้าเคลื่อนไหว บางคนกุมปากไม่ให้ส่งเสียง ความเงียบถูกทำลายด้วยเสียงหัวใจเต้นดังของพระภิกษุเอง พระภิกษุมองออกไปนอกหน้าต่าง ท้องฟ้ากว้างใหญ่เหมือนไร้ขอบเขต แต่เขารู้สึกว่าตัวเองติดอยู่ในกรงอากาศ ทุกสายตาจับจ้องเขา และความตึงเครียดเพิ่มขึ้นทุกวินาที ตำรวจสั่งให้พระภิกษุยืนขึ้น และค่อยๆเดินตามไปที่ด้านหลังของเครื่องบิน ผู้โดยสารเกรงกลัวและกังวล บางคนพยายามเลี่ยงสายตา แต่ทุกคนรู้ว่าเหตุการณ์นี้ไม่ธรรมดา พระภิกษุเดินช้า หาหะ แต่ทุกย่างก้าวเหมือนโลกหยุดหมุน ร่างสั่นและน้ำตายังคงไหล มือกุมจีวรแน่น และหัวใจเต้นแรงเกินจะควบคุม เมื่อเดินถึงประตูฉุกเฉิน ตำรวจเปิดประตูเบา หาหะ แสงสว่างส่องเข้ามาเพียงนิด เสียงลมจากภายนอกพัดเข้ามา พระภิกษุสูดลมหายใจลึก แต่ความกลัวยังคงอยู่ในทุกอนูของร่าง ผู้โดยสารทุกคนจับจ้องเหตุการณ์ สายตาเต็มไปด้วยความสงสัยและกลัว ความเงียบถูกทำลายด้วยเสียงลมหายใจของทุกคน และน้ำตาของพระภิกษุสะท้อนแสงไฟเล็กๆในห้องโดยสาร ตำรวจพาเขาออกจากเครื่องบิน พระภิกษุรู้สึกเหมือนร่างถูกดึงออกจากโลกเก่า เสียงเครื่องบินค่อยๆเบาลง แต่ความตึงเครียดยังคงอยู่ ผู้โดยสารไม่กล้าพูดอะไร ทุกสายตายังคงจับจ้องไปยังประตูที่พระภิกษุถูกพาออกไป พระภิกษุถูกนำไปยังรถตำรวจ ร่างสั่นและน้ำตายังคงไหล อากาศเย็นสัมผัสกับแก้มเปียกชื้น และหัวใจเต้นแรงเกินจะควบคุม ตำรวจจับมือเขาแน่น และพาเข้าไปในรถ ผู้โดยสารมองตามด้วยความสงสัย บางคนพยายามเข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้น แต่ไม่มีคำตอบใด หาหะ ความเงียบและความตึงเครียดยังคงปกคลุม และน้ำตาของพระภิกษุเป็นสิ่งเดียวที่พูดแทนเขา เมื่อรถเคลื่อนออกไป ผู้โดยสารเริ่มกระซิบกระซาบ ความตึงเครียดค่อยๆคลายลง แต่ความประหลาดใจและความกลัวยังคงอยู่ในใจ เสียงเครื่องบินดังขึ้นอีกครั้ง แต่ทุกคนรู้แล้วว่าเหตุการณ์นี้จะอยู่ในความทรงจำตลอดไป พระภิกษุอยู่ในรถ มองออกไปนอกหน้าต่าง ท้องฟ้ายามเย็นสีส้มและม่วง แสงสุดท้ายของวันสะท้อนบนใบหน้าเปียกน้ำตา เขารู้สึกถึงความไม่แน่นอน และความหวาดกลัวที่ยังคงอยู่ในทุกลมหายใจ ตำรวจเงียบสนิท แต่สายตาจับจ้องทุกการเคลื่อนไหวของพระ ร่างสั่นเล็กน้อย มือกุมจีวรแน่น และหัวใจเต้นแรงไม่หยุด รถค่อยๆขับไปตามถนน พระภิกษุรู้สึกเหมือนโลกทั้งโลกถูกบีบอัดอยู่ในกรอบเล็ก หาหะ น้ำตายังคงไหล และหัวใจเต้นแรงทุกวินาที เสียงเครื่องยนต์รถดังก้อง แต่ความสงบกลับหายไป ร่างของพระภิกษุสั่นอยู่ในรถตำรวจ ความหนาวจากเครื่องปรับอากาศเข้าปะทะกับแก้มเปียกน้ำตา มือกุมจีวรแน่น หัวใจเต้นแรงเกินจะควบคุม เสียงล้อรถกระทบถนนดังก้อง แต่ในใจเขาเหมือนเสียงนั้นช้าลงเป็นชั่วนิรันดร์ สายตาของพระจับจ้องไปนอกหน้าต่าง แสงไฟถนนเลื่อนผ่านอย่างช้า หาหะ แต่ทุกครั้งที่ผ่านบ้านหรือต้นไม้ เขารู้สึกเหมือนมีใครกำลังจับตาดูเขา น้ำตายังคงไหลไม่หยุด และหัวใจเหมือนถูกบีบแน่นทุกครั้งที่รถโค้ง ตำรวจเงียบสนิท ไม่พูดอะไรนอกจากสั่งให้พระนั่งตรง ร่างของพระสั่นเล็กน้อย แต่เขาพยายามสงบใจ ทุกลมหายใจเหมือนหนักขึ้นเรื่อย หาหะ และความรู้สึกว่าถูกจับจ้องอยู่ทุกวินาทียังคงเพิ่มขึ้น ผู้โดยสารในเครื่องบินที่เหลือมองไปยังประตูอย่างสงสัย แต่ทุกคนไม่กล้าพูดอะไร หัวใจทุกดวงเต้นแรง และความเงียบครอบงำทุกสิ่ง น้ำตาของพระภิกษุสะท้อนแสงไฟเล็ก หาหะ ราวกับเตือนทุกคนถึงเหตุการณ์ที่ไม่ธรรมดา พระภิกษุหันหน้ามองไปยังเพดานรถ ไฟส่องลงมาอย่างจาง เงาใบหน้าที่เปียกน้ำตาสะท้อนบนพื้น เขารู้สึกเหมือนตัวเองถูกล้อมด้วยกำแพงใส ทุกการเคลื่อนไหวถูกสังเกต และไม่มีที่หลบซ่อน รถเคลื่อนผ่านสี่แยก แสงไฟจราจรสะท้อนบนกระจก แต่พระภิกษุไม่สามารถละสายตา ความกังวลและความหวาดกลัวรวมกันจนหัวใจเหมือนระเบิด เขาพยายามหายใจลึกแต่ไม่ได้ผล ร่างสั่นและน้ำตายังคงไหลไม่หยุด ตำรวจหันมามองเขา สายตาเข้มแต่ไม่แสดงอารมณ์ มือยังคงจับแขนพระแน่น เหมือนเป็นการเตือนว่าเขาไม่สามารถขยับตัวได้ หัวใจของพระเต้นแรงและดังชัดในหูของเขาเอง เหมือนทุกจังหวะโลกหยุดหมุน พระภิกษุพยายามคิดถึงสิ่งที่ควรทำ แต่ความกลัวและความสับสนบดบังทุกความคิด ร่างสั่นและมือกุมจีวรแน่น น้ำตายังคงไหลไม่หยุด และเสียงเครื่องยนต์รถดังเกินกว่าที่หัวใจจะทนได้ รถเข้าสู่ถนนสายเล็ก แสงไฟน้อยลง และความมืดเริ่มเข้าปกคลุม พระภิกษุรู้สึกเหมือนอยู่ในอุโมงค์แห่งความกลัว ทุกเสียงรอบตัวดังและชัดเจนเกินไป แม้เสียงลมหายใจของตำรวจเองก็ทำให้เขากังวล มือที่กุมจีวรแน่นขึ้น ร่างสั่นมากขึ้น น้ำตาไหลแรงขึ้น ความหวาดกลัวรวมกับความอับอายจนแทบควบคุมตัวเองไม่อยู่ หัวใจเต้นแรงและไม่เป็นจังหวะ เหมือนทุกวินาทีช้าและยาวนานเกินจะทน รถหยุดหน้าอาคารหนึ่ง แสงไฟส่องออกมาเพียงนิด ตำรวจสั่งให้พระลงจากรถ ร่างสั่นและมือยังคงกุมจีวรแน่น ทุกก้าวที่ลงจากรถเหมือนเดินผ่านความเงียบและความมืด ผู้คนรอบๆมองมาแต่ไม่กล้าพูดอะไร พระภิกษุถูกพาเข้าไปในอาคาร บรรยากาศเย็นและเงียบสนิท ทุกเสียงของรองเท้ากระทบพื้นดังก้อง หัวใจของพระเต้นแรงทุกครั้งที่เดินผ่านประตู และน้ำตายังคงไหลไม่หยุด ตำรวจนำพระเข้าห้องหนึ่ง ไฟสว่างน้อย หาหะ แต่เพียงพอให้เห็นรอยน้ำตาบนใบหน้า พระภิกษุนั่งลงบนเก้าอี้ มือยังคงกุมจีวรแน่น ร่างสั่นและน้ำตายังคงไหล ตำรวจยืนข้าง หาหะ เงียบสนิทและสังเกตทุกการเคลื่อนไหว หัวใจของพระเต้นแรง และความกลัวแผ่ซ่านไปทุกส่วนของร่าง ร่างสั่นอย่างต่อเนื่อง น้ำตายังคงไหลเหมือนไม่สิ้นสุด เสียงนาฬิกาในห้องดังเป็นจังหวะช้า หาหะ พระภิกษุมองไปรอบ หาหะ แต่ไม่เห็นใครตอบสนอง ทุกอย่างเหมือนหยุดนิ่ง และความตึงเครียดสูงสุดอยู่รอบตัว ตำรวจเริ่มพูด น้ำเสียงเข้มแต่ช้า คำพูดช้าเหมือนย้ำเตือนทุกอนูของความเป็นจริง พระภิกษุพยักหน้า มือยังคงกุมจีวรแน่น น้ำตายังคงไหลไม่หยุด ความเงียบและความตึงเครียดปกคลุมทุกสิ่ง เสียงลมหายใจและหัวใจของพระดังชัด เหมือนโลกทั้งโลกถูกบีบอัดอยู่ในห้องเล็ก หาหะ ร่างสั่นและน้ำตายังคงไหล ความกลัวและความอับอายเข้าผสมกันจนแทบรับไม่ไหว ตำรวจหยิบเอกสารออกมา พูดช้า หาหะ แต่ทุกคำทำให้หัวใจของพระเต้นแรงขึ้น น้ำตายังคงไหล และความตึงเครียดเหมือนพุ่งสูงสุด ร่างสั่นและมือกุมจีวรแน่น ทุกสิ่งรอบตัวเหมือนช้าและหนักเกินจะทน พระภิกษุหันหน้ามองเพดาน ไฟส่องลงมาบนใบหน้าที่เปียกน้ำตา ทุกเงาสะท้อนบนพื้น และความรู้สึกเหมือนถูกล้อมรอบด้วยความกลัว หัวใจเต้นแรงและน้ำตายังคงไหล ทุกลมหายใจเหมือนหนักเกินไป ตำรวจยังคงพูดช้า หาหะ ทุกคำเป็นเหมือนการเตือน พระภิกษุพยักหน้าอ่อนแรง ร่างสั่นและน้ำตายังคงไหล มือยังคงกุมจีวรแน่น ความตึงเครียดสูงสุดเหมือนทำให้โลกหยุดหมุน เสียงนาฬิกาและไฟสว่างในห้องทำให้หัวใจของพระเต้นแรงขึ้น น้ำตายังคงไหลไม่หยุด ร่างสั่นและมือกุมจีวรแน่น ทุกสิ่งรอบตัวเหมือนช้าและหนักเกินจะทน ความกลัวและความอับอายปกคลุมทุกส่วนของร่าง พระภิกษุหันมองไปที่หน้าต่างเล็ก แสงสว่างจากภายนอกสะท้อนบนแก้มเปียกน้ำตา หัวใจเต้นแรงและน้ำตายังคงไหล เหมือนทุกลมหายใจหนักเกินจะทน และความเงียบที่ปกคลุมรอบตัวเหมือนทำให้เวลาหยุดนิ่ง พระภิกษุนั่งเงียบในห้อง น้ำตายังคงไหลอย่างช้า หาหะ แต่หัวใจเริ่มค่อยๆสงบลง เสียงนาฬิกายังคงดังเป็นจังหวะ แต่ไม่ใช่เสียงที่ทำให้หวาดกลัวอีกต่อไป ตำรวจค่อยๆผ่อนความเข้มงวด ยิ้มเล็กๆให้พระภิกษุ เหมือนยืนยันว่าเหตุการณ์ทั้งหมดใกล้จะจบ พระภิกษุพยักหน้าอ่อนแรง มือที่กุมจีวรแน่นค่อยๆ คลาย แสงไฟอ่อนลง แต่ความรู้สึกตึงเครียดค่อยๆคลายตัว หัวใจของพระภิกษุเต้นช้าลง น้ำตายังคงไหลแต่เบาลง ราวกับโลกเริ่มคืนสภาพเดิม ตำรวจนำพระภิกษุกลับไปยังลานจอด อากาศเย็นสัมผัสใบหน้า แต่ไม่เหมือนครั้งแรกที่ถูกจับจ้อง ครั้งนี้เหมือนได้รับลมหายใจใหม่ ทุกก้าวเดินเต็มไปด้วยความเบาและสงบ ผู้โดยสารที่เหลือมองออกไปจากเครื่องบิน เห็นเหตุการณ์ที่ค่อยๆ คลี่คลาย เสียงหัวใจเต้นช้าลง และน้ำตาของพระภิกษุกลายเป็นร่องรอยแห่งความเข้าใจ เหมือนบอกว่าทุกอย่างผ่านไปแล้ว พระภิกษุหันมองท้องฟ้า ฟ้าเริ่มเปลี่ยนสีเป็นสีน้ำเงินอ่อน เมฆลอยอย่างสงบ ลมเบาๆพัดผ่าน ร่างสั่นค่อยๆหายไป และความรู้สึกตึงเครียดที่ปกคลุมเขามานานค่อยๆ คลาย มือที่กุมจีวรแน่นค่อยๆ ปล่อย น้ำตาไหลเป็นครั้งสุดท้าย หัวใจเริ่มสงบและเต็มไปด้วยความอ่อนโยน รอยยิ้มเล็กๆปรากฏบนใบหน้า แม้เหตุการณ์ช็อกจะยังอยู่ในความทรงจำ แต่ความสงบภายในเริ่มเข้ามาแทนที่ พระภิกษุก้าวขึ้นไปบนพื้นดิน รู้สึกถึงความมั่นคงและความอบอุ่นของโลกภายนอก ตำรวจขยับยิ้มให้ และไม่จำเป็นต้องพูดอะไร ทุกสายตาที่มองมากลายเป็นความเข้าใจ ราวกับทุกคนรู้ว่าเรื่องนี้จบลงแล้ว พระภิกษุหันมองท้องฟ้ายามเย็นอีกครั้ง แสงสีทองอ่อนๆของดวงอาทิตย์ตก สะท้อนบนใบหน้าเปียกน้ำตา หัวใจสงบ น้ำตาแห้ง และเขารู้สึกถึงความอิสระอีกครั้ง ทุกอย่างเงียบสงบ แต่ความทรงจำของเหตุการณ์จะอยู่ในใจ เป็นบทเรียนแห่งความกลัวความหวาดระแวง และความเข้าใจในความเป็นมนุษย์ พระภิกษุก้าวเดินช้าๆผ่านทางเดิน ลมเย็นพัดผ่านร่าง และเสียงหัวใจของเขาเต้นด้วยความสงบ เรื่องราวจบลงอย่างเงียบสงบ แต่ความรู้สึกสะเทือนใจยังคงอยู่ น้ำตาที่ไหลคือความเป็นมนุษย์ และความสงบที่กลับคืนมาคือของขวัญที่ได้รับหลังผ่านความหวาดกลัว พระภิกษุหันมองท้องฟ้ายามค่ำคืน ดวงดาวส่องแสงระยิบระยับ ราวกับบอกว่าโลกยังคงหมุนต่อไป และทุกสิ่งที่เคยตึงเครียด ตอนนี้ค่อยๆคลายตัว หัวใจเต็มไปด้วยความสงบ และความหวังใหม่เริ่มก่อตัว พระภิกษุเดินช้า หาหะ น้ำตาหยุดไหล หัวใจสงบ และโลกกลับคืนสู่ความสงบเหมือนเดิม